กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้ แอดจะเอาสิบหน่วยบนเนาะค่ะสิบหน่วยบนประกบคู่ชุด คือจังแอดเฮ็ดคู่ชุดเล่าไหมคะพี่น้อง อ่าจะเดินต่อบ่คัดออกมาจากในเล่มเนาะค่ะ คัดออกมาในเล่มแต่กลับบ่ได้เข้าทุกงวดเด้ค่ะพี่น้องมีงวดสลับ อ่างวดเข้างวดบ่อยู่เอาเด่นมันเอาเนาะค่ะ เอาเด่นมันเอาเด่นมันบ่หลุดพี่น้องนะคะ เด่นมันบ่หลุดแต่มันก็มีประกบคู่เขาอยู่เนาะค่ะ ค่ะ มันมีชุดสิบหน่วยล่างที่แอดยังบ่ทันได้ลงอีกเนาะ ค่ะหลายสูตรอยู่ค่ะหลายสูตรอยู่เพราะว่าแอดก็บอกกับพี่น้องอยู่ว่างวดก่อนนั่น ของเฮาหลุดหลายเนาะค่ะ หลุดหลายสูตรหลายงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้อง ค่ะก็ขอให้เดิน ต่อให้ในเถาะเนาะค่ะ รัฐบาลไทย อ่ารัฐบาลไทยนี่เฮาเคยเข้า ถ้าแอดจำบ่ผิดนะตอนนั้นแอดยังบ่ทันได้เปิดช่อง YouTube เนาะ มันจะมีเลขมีที่มา เข้าสามตัวโต๊ดก็มีเนาะค่ะ เลขมีที่มาเฉพาะเลขมีที่มานี่เข้าสี่งวดติดพี่น้อง เข้าสี่งวดติดเนาะค่ะ เรากลับมาของแอดสลับอีกถ้าแอดจำบ่ผิดเนาะสิมี เอฟ ซี ออกมาจากหน้าเฟซอยู่ดอกค่ะ อ่าถ้าได้เบิ่งคลิปนี้ก็คอมเมนต์บอกแอดแหน่เด้อถ้าแอดจำบ่ผิดน่าจะเป็นเจ็ดงวดบ่ค่ะรัฐบาลไทย ตอนนั้นเนาะค่ะ หลังจากเจ็ดงวดนั้นมาแล้ว อ่ะเดินยากเลยพี่น้องเป็นเข่าแน่หลุดแน่เข่าแน่หลุดแน่ซาวนี่แนวทางชุดเต็มรัฐบาลไทยแอดหลุดหลายงวดแล้วนะคะ หลุดหลายงวดแล้ว แอดก็เลยโละ อ่าสูตรม้วนนั่นล่ะค่ะ โละเกือบหมดพี่น้อง เกือบหมดทุกสูตรเนาะค่ะ เราก็แอดไปเอา ไปแกะสูตรทิมไว้อยู่ในเล่มจังซี่นะ ก็จะทยอยคัดหมู่นั่นล่ะค่ะออกมาใส่งานมาลงช่องเนาะค่ะ มันจะมีชุดเลขเด่นอยู่ชุดหนึ่งพี่น้องเดินดีเดินยาวมาก แต่บางงวดมันก็ชนกันกับสูตรที่แอดเอาลงเลข ติดบนล่างที่แอดเอาลงงวดที่แล้วของเฮาลงเก้าศูนย์หนึ่ง ก็เข้าหนึ่งเนาะค่ะที่สองหนึ่งบนล่าง เก้าศูนย์หนึ่งเนาะค่ะที่เฮาลงงวดที่แล้ว ข้างล่างออกสองหนึ่งข้างบนออกสามหกเนาะติดที่หนึ่งจังสี่ไหมคะ อ่ามันมัน ชุดปักหลักค่อนข้างหลุดหลายพี่น้องค่อนข้างหลุดหลาย เพราะฉะนั้น อ่า แอดก็เลย โละชุดนั่นออก จะไปคัดชุดใหม่ออกมาแต่ผ่านการใส่งานแล้วไม่ใช่สูตรย้อนหลังเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นสูตรย้อนหลัง แอดเฮ็ดไว้แอดก็เบิ่งไปนำทุกงวด ทุกงวด ทุกงวด อ่า บางสูตรก็หลุดไปเลย บางสูตรก็เดินมาเรื่อยๆ เด่นบ่หลุดแต่ก็จับคู่บ่ได้จั่งซี้แต่เด่นมันยังเดินจั่งซี้นะคะ แอดก็เลยไปคัดออกมาว่าแอดจะเอาสูตรใดลงแน่ นะคะ อ่า ที่แน่ๆมันชุดประกบคู่ชุดน่ะ ของเฮามันก็มีหลายอยู่มันสิเดินให้ต่อบ่จั่งซี้เนาะค่ะ ซึ่งรัฐบาลไทยแอดลงไปคลิปหนึ่งแล้วเนาะค่ะ ลงไปหนึ่งคลิปแล้ว พี่น้องเลื่อนเบิ่งเอาเด้อค่ะ ว่าแอดลงอันใดมันแนวทางมันหลายพี่น้องแอดก็หลงงงคือกันว่า ลงอันใดไปแน่แล้วจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่า จักสิสามน้อยจักสิลาวพัฒนาพี่น้อง นะคะ มันก็เลยเป็น ชนกันวุ่นวายอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ ชนกันวุ่นวายอยู่ก็ขอให้มาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะขอให้มา ก็มีสิบหน่วยล่างประกบคู่ชุดอีกเนาะค่ะ นะคะ จะมีหลายสูตรนะคะคัดออกมาไว้ ไปตามกันต่อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะเอาเป็น สิบหน่วยบนแล้วก็เด่นบน สองสูตรเท่านั้นเนาะค่ะเอาหลายจะ สับสนเนาะพี่น้องเนาะเอาไปเบิ่งคำเตือนกันเลยเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทาง อ่า เดี๋ยวด้วยค่ะทาง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ขออนุญาตเอาใบนี้ออกก่อนเนาะค่ะ ไปเบิ่งที่เด่นบนก่อนเนาะค่ะ เด่นบนอันนี้เป็นชุดบนเด้อค่ะพี่น้อง เด่นบนแล้วก็สิบหน่วยบนเท่านั้นเนาะค่ะ อาจจะเดินให้ต่อบ่พี่น้องว่าเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าผิดก็ผิดตอนคัดออกมาเด้อพี่น้องกระดาษขาวๆงงอยู่กับตัวเลขหลายๆเนาะค่ะคัดไปคัดมาก็งงเด้อค่ะพี่น้อง อ๋ออันนี้เด่นบนล่างนะคะเด่นบนล่างไม่ใช่เด่นบน เด่นบนล่างมาทั้งบนทั้งล่างจังซี่เนาะค่ะ ค่ะ เจ็ด นี่จังสี่ก็มาน้ำกันจังสี่ละค่ะ ทั้งบนและล่างนะคะ ฝนมืดก็คือมาเสียหมดพี่น้อง แอดว่ามันชุดบนหมดเนาะค่ะ <coughs> แป๊บหนึ่งพี่น้องเดี๋ยวแอดจะมี อาสูตรเพิ่มให้เอาเป็นสูตร ระยะแต่มันเป็นสูตรระยะสั้นๆนะคะ สั้นก็ได้ว่าแต่เดินเนาะพี่น้องอันนี้ไปหลักร้อยจ่อยพี่น้อง เนาะค่ะ งวดที่แล้วมันออกอยู่ที่ สามสามหก สองหนึ่งเนาะค่ะ ไปหัดลักลอยเนาะพี่น้องเนาะนะคะ เด่นบนล่างก็ต้องเอาลักลอยนำคำว่าเด่นเนาะค่ะ ถ้าสิบหน่วยก็คือสิบหน่วยพี่น้อง เด่นเนาะค่ะเด่นเนาะพี่น้อง เด่นบนล่างเนาะค่ะ สิเดินให้ต่อบ่เนาะค่ะ สามสามหก สองหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะบวกกันทั้งสี่เลยเนาะค่ะพี่น้อง หกบวกสองได้แปด บวกแปดไปเนี่ยแปดบวกแปดได้สิบหกแปดสองสิบหก หกบวกสี่ได้ศูนย์พี่น้อง ได้หกกับศูนย์เนาะค่ะ ไฟทงหน้าย่ำขึ้นมันบ่แจ้งได้พี่น้อง เห็นบ่ผลแอดบ่เป็นคนดำปานนี้ <laughs> ดำเมี่ยมเลยค่ะ ไฟมันเป็นไฟเกษตร เนาะค่ะไฟเกษตร อ่าความแจ้งมันจะบ่หลายได้แอดว่าเนาะค่ะ ความแจ้งมันจะบ่หลาย พอปานใดเนาะค่ะ อันนี้เป็นบนล้วนๆเนาะค่ะ มันกับประกบคู่กันเข่าอยู่ได้พี่น้องก็หลายงวดอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวแอดจะเทียบให้เบิ่ง นะคะ ย้ำหลายบ่ได้มันบ่มันมืดเนาะพี่น้องเนาะ มันทึบมันจะมองบ่เห็น สาม สาม หกนะคะ อันหนึ่งคือสิบหน่วยบน อีกสูตรหนึ่งคือเด่นบนล่าง แต่กระจับคู่ได้หลายงวดคือกันเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะพาไปเฮ็ดสูตรสักก่อน เดี๋ยวแอดจะเอามาเทียบให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ เทียบให้พี่น้องเบิ่ง สามสามหก สองหนึ่งเนาะค่ะ หกสองสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองเอาตัวสองเจ็ดแปดสองเนาะค่ะ เจ็ด แปด สอง ค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้เบิ่งเด้อ อันนี้เป็นเด่นบนเด้อค่ะ สูตรนี้บนอย่างเดียว แต่ฟังทางซ้ายมือแอดนี่เป็นบนล่างนะคะ เดี๋ยวแอดจะว่างให้เห็นทางเดินเลขนำนะคะ นี่เนาะค่ะพี่น้อง ที่นี่เนาะค่ะ ค่ะงวดที่แล้วมันประกบกันเขาอยู่ที่สามหกด้วยค่ะพี่น้องเห็นปะ สามหก นะคะ สามหก งวดทัดขึ้นไป อ่าไปทั้งบนทั้งล่างอันนี้ติดอยู่ที่บน อันนี้แปดเก้าลงล่างนะคะ งวดทัดไปอันนี้ติดไปเขาหลักลอย อ่าฝั่งนี้หลักหน่วยบนเนาะค่ะ หลักหน่วยไปที่หลักหน่วยบน นะคะ งวดศูนย์สี่นะชนกันอยู่ที่สี่พี่น้องนะคะ ชนกันที่สี่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ชนกันที่สี่ นะคะ งวดทัดขึ้นไปที่เป็นเก้าสามนะเก้าสาม งวดทัดขึ้นไป เจ็ดเข้าที่หนึ่งเจ็ดศูนย์เข้าที่เก้าศูนย์ นะคะ งวดทัดขึ้นไปอีก แปด เก้าเห็นบ่ค่ะ โอ้ยแอดไล่ตาพี่น้องนะคะแอดไล่ตา เอาพี่น้องมักกะแคปเอาไว้ถ้าไล่เบิ่งเอาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แคปไว้ ไล่ตามากเลยเนาะค่ะ สองหกค่ะใบนั่นมันหอดสองหกนั่นค่ะพี่น้อง นี่ สอง หก หนึ่ง แปด แปด เก้านะคะ เขาหลายงวดอยู่ได้พี่น้องเก้า ศูนย์ อ่ามือสี่สองกะ ทางนี้ได้สี่ทางนี้ได้สามเนาะค่ะแม่นบ่พี่น้อง เอาพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะแคปเอา แคปเอา บนมาบนรั่วๆอยู่ค่ะนั่นแต่ว่าตะกี้มันจะเป็นอ่า แรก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 ๆอีหลีเป็นหลักสิบเด้ค่ะพี่น้องเป็นหลักสิบเรากลับมาหลักหน่วย ปักหลักสิบบัดนี้แอดเลยมาปรับเป็นสิบหน่วยบนเนาะค่ะ สิบหน่วยบน งวดที่แล้วเขาหลักหน่วยนะคะ เอาพี่น้องแคปเอาอันนี้ไปได้ทั้งล่างทั้งบน แคปเอาค่ะหรือว่ามันจะประกบกันออกบ่หกเจ็ดหกแปดหกสองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์สองอย่างสี่เนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ยุติไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ